ศูนย์ใหญ่เลยศูนย์บางทีอ่ะศูนย์ใหญ่ของโตต้าเลย
ปล่อยรถไหลลงไปเลยครับ
อ๋อว่าจากผมก็ส่งแล้ว เขาลดให้ไหม
เดี๋ยว
ผมเป็นพนักงาน
ไอ้นนท์เอาหินรองล้อเบา ปลดเบรกมือยังปลดเบรกมือ
จะดึง
เส้นทางสลิงนะครับข้างล่างพร้อมยัง ข้างล่างพร้อมยัง
ขึ้นแล้วล่ะไม่พร้อมมาขึ้นแล้ว
มันไม่ขึ้นเลยนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วใจเย็น มาไม่มามึงไม่ต้องไปบอกเพราะคนนั่งรถมันใจเสีย หลอกมาหลอกมา เดี๋ยว
นี่ครับรถช่างเป็นอย่างเงี้ยฮะ เขาเคาะหน่อยนะต้องพูดให้แกได้ยิน
เราที่ไหนเราดึงเข้ามาเลย ไม่ใช่รถเราดึง ค่อยๆค่อยๆใจเย็นๆ
มา หักเยอะไปแล้ว เยอะไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาตัวนี้ดึงอย่างเดียว มา
ไม่ต้องหักเยอะไม่ต้องหักเยอะ
ดูลายนี่มา มาเลยมาเลยฝืนมันมา
ขึ้นมาเยอะแล้ว
ฝืนมันมาฝืนมาฝืนมาเลย
ความลื่นนะล้อฟรี
พอก่อนพอก่อนสลิงซ้อนสลิงซ้อนสลิงสูงสลิงสีเบรกเบรกเบรกไว้
ไม่เป็นไรก็ได้กัน
แล้วเธอเล่าเดี๋ยวเขาคิดทีละ เล่าเขาไปคิดไอ้คนกินหนักๆเล่าจะไปคิดไอ้คนกินหนักๆหน่อย
เห็นไหม ไหน โอ้โห ไอยังเป็นไอเลยครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย นี่ก็จะเดินทางกลับแล้วฮะเก็บของเรียบร้อย
จำไว้นะ
เดี๋ยวถ่ายก่อนแล้วกันเดี๋ยวก่อน นี่ครับหน่วยที่มา
นี่ผมตายก็ให้เพื่อนๆดูนะ
น้องจะถ่ายอยู่
ถ้าผมตายก็ให้เพื่อน
เนี่ยเมื่อคืนฝนตกมาฮะ น้ำเต็มเลยฮะ มิดเลยฮะ นี่มาจอดรออยู่เมื่อคืน น้ำท่วมมาเลยฮะ เมื่อคืนมันตกขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งน้ำ
ได้ถ่ายคันหลังใช่ไหม รถมีการจ่าย
ติดใจติดใจ
รถมีการจ่าย
ทางฮะตามทางหมอกแน่นเลยฮะ หมอกแน่นเลย นี่มันขึ้นมาอยู่ความสูง มองไม่เห็น ใคร ใครละใคร ใครละใครมาในรถเนี่ย สนุกไหม
สนุก
ฮะ
สนุก
สนุก เมืองในหมอกสนุก
บ้านปู ไปเล่นที่บ้านปู ไปเล่นที่บ้านปู ไปเล่นที่บ้านปู
ทางก็มีขึ้นมีลงตลอดนะ
ไปเล่น ที่ บ้าน
ทางยาว ทั้งหมดนะข้างล่างอากาศชักดีนะฮะ เมฆเมื่อมีบาง ข้างล่างสบายหน่อยฮะโล่งอากาศดี เนี่ยโอ้ย
มาถ่ายรูปนี้ด้วย
ลิง
เล่นเยอะแยะเลย
ถ้ำจอมพลฮะ
หมาเล่นกิ น้ำ
ดูลิงโอ้โห
มาได้แล้วลิง ป้าถ่ายรูปลิงคนนี้ด้วย
เดี๋ยวมันเข้ามามึงเดี๋ยว
เล่น เล่นเล่น
ลิงตูแดง
ไหนลิงตูแดง
ลิงตูแดง
มันอยู่ข้างๆรถกระบะ เฮ้ย เฮ้ยขึ้นรถกระบะเลย ขึ้นรถกระบะเลย
เยอะเลยอ่ะ
ป๊าป๊ากินลิงลิง
ตัวอะไรเนี่ยรู้จักไหมชมพูดำชมพูดำ
ไว้เปิด FM AM เปิดอะไรก็ไม่รู้
ตา
มันสบายสบายหูนี่
วันนี้วันพ่อให้เด็กๆมาออกกันเต็มเลยไม่รู้จะมาทำไมกันเนี่ย อ้าวอ้าวเร็วๆถ่ายรูปถ่ายรูป เฮ้ยมันสวยเว้ยมันขี่รถซะด้วย โอ้โหใครจะเป็นนางงามได้มั้งวะเนี่ยฮะ เอ้ย ใครจะเป็นนางงามได้มั่งเนี่ย ใครวะ ใครวะ โอ้ยปู โอ้โหสวยทั้งคู่เลยเว้ยสองคนนี้เว้ย เออมันสวยเว้ยใครเว้ยโอ้ยรูปร่างสวยซะด้วยดิโอ้โห พิการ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 นั่งพิการ ใครคนนี้ใครวะ ขมิ้น ยืนยืนเฉย คนไหนชื่อเมนคนไหน คนไหนชื่อเมนโอ้เฉยเฉย ลูกใครก็ลูกใครกันเว้ยมันเยอะแยะไปหมดเลยเว้ย น่ะดูแต่ละคนดิโอ้โห ตัวใหญ่ อะไรมาวะ
ไอเต็มมาไอเต็ม
ไอติมมาแล้วฮะนี่ซัดเข้าไปแล้วคนละอันสองอัน เอาเร็ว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 
นะครับจะไม่เลยครับ อันนี้ครับเป็นช็อกโกแลต เอาคนละอันนะครับ
กินกันใหญ่กินกันใหญ่กินกันใหญ่ ไอตัวเล็ก
อันนั้นเป็นกลวยครับมันไม่เลอะครับ
ดูสิดูสิมันจะกินอย่างไหน
อันนี้จะมีฟรีนะครับผม
เร็ว
ถ้วยเปลี่ยนถ้วยเปลี่ยนถ้วย
ถ้วยตักธรรมดา
ไม่โล
อันใหญ่เกิน
ธรรมดาครับธรรมดา ใหญ่เกินกินไม่หมดแล้วเจ๊ก็กินเดีย
อะไร
อะไรเนี่ย อันนี้นะครับ
คนละอัน
นี่ของไม่อยู่นี่
ใหญ่ใหญ่
ได้ไอติมนะฮะได้ไอติมซัดกันเยอะเลย ซัดกันเยอะเลย ซัดกันเยอะเลย
กินดีๆนั่งดีๆเสร็จ
เฮ้ยหันหน้ามานี้ดิคนนั้นน่ะ หันมานี้เร็ว
นี่ไง ตุ๊กตา
เอาอะไรทิ้งไปอ่ะ จะเอาอะไรอ่ะ
หมดก่อนกันแล้ว
พอมันได้ขนมมาแล้วมันเงียบกริบ
แหมซักกันเยอะเลย
ไม่มีแหวะอะไรทั้งนั้นโอ้น่ะถ้วยใหญ่เนี่ยหมดเลย
ถ้วยใหญ่มีครึ่งเดียวแหละ โดนเจ๊กแหกตา
เดี๋ยวนี้ไอติมน่ะเด็กไม่มีปัญญาซื้อหรอกแพงจัง
โดนเจ๊กแหกตา
นิ่งอ่ะ
ให้มันได้
ซื้อมา
ให้มันได้อย่างนั้นดิ
ไปเดี๋ยวแม่ล้างให้
ให้มันได้อย่างนั้นดิ กินทั้งปากเอาทั้งตูดเลย
อย่าสิลูก ไม่ทำน้องไม่ทำน้อง อาบน้ำอ่ะอาบน้ำอ่ะ
กินปากเผลอเลยเว้ยโอ้ยปากเผลอเลย เอาหยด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  หยดหยดไปเอาผ้าเช็ดไปผ้าเช็ดเร็ว